สี สีมือนี้แม่นมือสันวันดีวันดีที่เป็นเอก วันอเนกสวัสดีอาทิตย์ถูกใช้สีจันทร์กำจัดไปรีศัตรูพินาศ อังคันอาหมงคลพุทธเป็นบุญกุศลแก้วเกิด พาหรือหาลำเลิศมหาภาลาสุขติยาเว้นวิเศษ เสาเป็นเกตแก้วกิ่งอุตตมังคลาสุนัขตา สุมังคลาอุตตมโชคอุตตมดิถี อุตตมมหานิธิ มหาสักขีเทราช สีสีตาโตโลกังสุขังพลังอาวหาวิวาโห ชัยมังคลาชัยมหามงคลปนแปลงดีเลิศแล้ว เมื่อนี้เป็นวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์พุทธศักราชล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบหกว่าเป็นวันดี วันดีที่อมุตตโชคตกอันนี้แม่นตกไม่จันขันอันนี้แม่นขันไม่เต้าแก้ว พี่น้องและพ่อแม่ตกแต่งแล้วจังได้แต่งผ้าขวัญ อยู่ สันลอน สายลาย มีทั้งฝ่ายผูกแขนแหวนใส่ก้อยปักหอยซอยสังวาน มงคลการอันประเสริฐบุญแก้วเกิดนำพา วาสนาทรงให้รู้ลาภได้สมดังปรารถนา ปุเพ ปุญญาตาสันนิวาสทั้งโมผาดแผ่ความดีบารมีอยู่ทรง เป็นยอดปงความเพียรได้เสถียรมาพบพอ นางหน่อยนอกันระยะนี้งามโสภีสาดส่องเนื้อเกี้ยงอ่อนงามคำมวยผมดำสีสง่าได้นามว่า นางสาวราวันโนรีบุญนำมาทรงอยู่ ได้พบคู่สมใจงามใจไหลเปิดแผ่วได้เนื้อคู่สมกันแล้ว นามว่าปาติญญาจันทรัตน์เป็นคู่แก้วผัวขวัญ จบขบวนทวนที่พวกน้องพี่ปรีดาบุญนำพาวาสนาทรงอยู่ ได้เนื้อคู่งามของจันระยาบุญนำพางามเนตรได้พิเศษมงคล ด้วยบุญกุศล บุพเพสันนิวาสแสนองอาจเป็นหนึ่งแผ่นทอง คนทั้งสองสมเภาเป็นคู่เก่านำมา สองขวัญตามาพบพ่อจังให้พ่อมาขอจังได้ย่อขันหมาก เคยคำปากว่าตกลงสมประสงค์ทั้งสองฝ่ายเอาขากายเมียแพง จังได้แสดงในมือนี้บายสีเจ้าให้หินตอง ตามคันลองตั้งแต่เข้าเว้าว่าวันวิวา เป็นมหามงคลคู่เคียงสองเจ้า ก่อนสิเอาสมสอนนอนเคียงเฮียงครัวสิได้อยู่สืบสร้างวิมานกว้างควางนคร แสนอ่อนซ้อนสาแล้วแนวเจ้าสาวงามคอง ท้องใส่คอแหวนใส่ก้อยงามละห้อยตั้งหู งามพระโทษาแล้วแววตาคมเขียม ดูสะเหียมเรียบร้อยคนพ้อยสื่นเสื่นสม ดูเหมาะสมสาแล้วนางสาวลาวันโนรีคนดีงามโสภีลำคา จนฝ่ายชายเสื้อมันวันนี้ได้รับรอง ได้จับจองหัวใจเจ้าเน่านอนในบอน ส่วนเจ้าบ่าวปฏิญญาจันทรัตน์แสนอ่อนซ้อน เป็นผู้สร้างเท่านาสิพาก้าวแม่นบ่ถอย คอยมาถึงมือนี้มีพิธีงานแต่งได้จัดแจงทุกด้านประสานให้ซอยกัน จนมาถึงมือนี้วันที่สิบเก้ากุมภา เป็นมหามงคลแม่นดีเหลือล้น ญาติทุกคนก็มาแล้วเสียงแซวแซวเตรียมห้องโอ เอิ้นเอาขวัญอ่อนลาให้มาเข้าสู่คิง ว่ามาเด้อ ขวัญเอ๋ย ขวัญจะไปอยู่กำหนแห่งทางใด ขวัญจะไปศึกษาเราเรียนอยู่ใสนอ ได้ไปเรียนมอต้นมอปลายอยู่ใสแน่ เจ้าอย่ายืนแต่แลให้มาแม่อย่าอยู่นั้น อย่าสำราญมัวเล่นกลางไผในป่าให้เจ้ากลับมาสาคืนมาหาสู่เยามากินข้าวอยู่เฮือน ขวัญเจ้าไปอยู่ห้องหอพักทางใด หรือจะไปมหาวิทยาลัยบ่มาทางนี้ หรือเจ้าไปอยู่ลีในที่ทำงาน หรือเจ้าไปโรงพยาบาลแต่ข้าวปีนั้น ให้พาลันมาแม่ถึงเวลาให้เจ้าเต่าอย่าไปยาวเมื่อนี้ให้มาพี่อย่าอยู่นั้น ว่ามาเด้อ ขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปอยู่มองแรกพบทั้งสองให้พากันประคองลองมาทางนี้ ขวัญไปกินสุกี้ เค เอฟ ซี ในห้างใหญ่ เมซอนอยู่ไกลไกล ให้มาแม่อย่าสู้ไป ขวัญเจ้าไปพักผ่อนพักผ่อนทางไกล ขวัญจะลงไปไทยเที่ยวคืนทางพุ่น บุญเจ้าไปไฟกำทางลาวหรือพม่ามาเลเซียไฟใต้เขมรนั่นให้ดันมา หรือเจ้าไปทางพุ่นทำบุญบ้านต่างสารวันท่องเที่ยวเที่ยวเล่นแม่นบ่มา ขี่เหือบินเหินฟ้าให้กลับมารีบด่วน เชิญเอาขวัญอ่อนลาสองเจ้าให้ด่วนมา ขวัญเจ้าไปเวทดิ่งโพธาทางใด ยังบ่ท่านนำใจอยู่บ่น้องน้อเจ้า พาเจ้าสาวมาเด้อมาเด้อรีบด่วน อย่าสิปวนอยู่หันวันนี้ให้ด่วนมา ขวัญเจ้ามาหอดให้อย่าไปสนป่านา ขวัญเจ้ามาหอดนาอย่าไปสนป่าเขา ขวัญเจ้ามาหอดเจ้าให้อยู่สุมกินเย็น ว่ามาเด้อ ขวัญเอ๋ย ขอให้ลูกหลานหลายแห่แหนมาล้อมอยู่พร้อมหน้าญาติหมู่วงศา ขั้นฝนตกอย่าได้ไปทางหลังขั้นฟ้าห้องเสียงดังอย่าได้ไปทางหน้า ให้โรคภัยพ่ายแพ้หายขาดจากกายสัพพะคอทั้งหลายให้หนีหายไกลห่าง สัพพะภัยต่างๆให้หนีห่างไกลสูญ ว่ามาเด้อ อ ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปมุดน้ำสาใหญ่กินปลาก็ให้มาสาในเมื่อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปอยู่นากินข้าวก็ให้มาสาในเมื่อนี้วันนี้ ตาเว้นตกละป่าแสงตาเว้นแดงละป่าไม้ขวัญเจ้าอยู่หนใต้ขวัญเจ้าอยู่หนเหนือ ก็ให้มาสาในเมื่อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปเที่ยวขาแพ้ว่าทางสิ้นนี้สาวผู้ดีไฟไต่ไทยเลือให้แลนมา ขวัญเจ้าไปสมสู่ทางผู้เวียงฝ่าย้อนย้อน อย่าไปนอนอยู่ข้างทางพุ่นให้ด่วนมา ขวัญเจ้าไปสมสอนนอนไผ่ป่าไม่ใหญ่ ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นที่น้ำอ่าวกระแส ขวัญเจ้าไปทางกำพนมเป็นขเมนตำอย่าไปน้ำหมูแมวแถวพุ่นให้ด่วนมา ว่ามาเด้อ ขวัญเอ๋ย สทาโสทีภวันตุเต